อ๋อครับตอนนี้มาสิพามาเบิ่งมัน ขุดไว้ สามสี่มื้อแล้วครับเนี่ย บ่ได้ออกมันติดฝน มันก็เหลือหลายอยู่ครับว่ะ เหลือหลายอยู่มัน หากบ่ได้ออกครับ <coughs> เอารถผู้ใดเนาะ เหยียบมันเนาะ เอาครับเบิ่งครับ มันบ่ได้ออกครับ <coughs> เออครับว่ะมันนะ กองมันครับ เบิ่งอากาศครึ้มมืดครับ เบิ่งกองมันครับมีแต่กองใหญ่ๆผัวที่ยิบเลยครับ มันน่ะ มีแต่หัวใหญ่ๆ มาดูมัน โอ้ยมีแต่หัวใหญ่ๆครับ มีแต่กองใหญ่ๆเลยผมเบิ่งมาครับแถวหลุดอยู่เลยครับกองที่ยิบเลย เบิ่งครับ เดี๋ยวบักหลายหนึ่ง ติดน้ำก็ยังตั้งโคโลอยู่คือเก่าอยู่ครับ น้ำจักหน่อยก่อน เบิ่งผลครับของมัน พากันดูแล้วก็พากันกดติดตามให้ผมนำเด้อครับเด้อ หมู่อยู่ทางเฟซก็คือกันเด้อครับเด้อเบิ่งแล้วก็พากันกดติดตามให้แน่ครับ อยู่ YouTube นะครับ YouTube ช่อง สงกรานต์รักเกษตรนะครับพิมพ์เข้าไปเลยครับสงกรานต์รักเกษตร เห็นเบิ่งแล้วก็พากัน กดติดตามให้ผมนำแน่ นี่ครับมันโอ้ย มีแต่หัวใหญ่ๆครับ อันนี้ก็ฟักไว้แล้วครับเนี่ย อันนี้ก็ มันไหมครับเนี่ยงามงามครับพวกเบิ้ง เขียวแหละปื้ออยู่ครับ เบิ้งนะครับเด้อ ครับฟักเลี้ยงเป็นแถวอยู่ อันนี้ฟักแล้วหมดแล้วครับไม่จะถ่าเอาออกทั้งเพีย ฝนตกมาแล้วก็เห็นเหลียวเห็นหัวมันโคโลเคเลอยู่ครับ เบิ่ง อาดมันไหม นี่แหละครับมัน บ่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับเนี่ยใส่ตะเกียครับเนี่ย อาด มันยังไงคือ นี่ครับแท้ นะครับ คุณละคิดว่าฮอดโมไซค์พุ่นละครับหัว บ่หลายเลยครับเนี่ยประมาณสองไร่ ประมาณสองไร่ครับเนี่ย สองไร่ก็สิได้ สิบกว่าตันอยู่ครับเนี่ย สุดก้อนนั่นขุดสองไร่อีกคือกันมันก็ได้ ได้สิบสามสิบสี่ตันอยู่สองไร่ครับ อันนี้ก็สิได้ประมาณ เท่ากันอยู่ครับเนี่ยสิบสองไร่ก็ได้ <coughs> โอ้ครับสิได้มาหาเก็บมันได้เนี่ยครับเนี่ย <coughs> คุณน่ะมันเพิ่นไถไว้แล้วครับมันเต็มอยู่ให้อยู่ ไถ เก็บบัวร้อนฟุตก้อนนะครับว่า <coughs> สิได้พากันมาหาเก็บมันหรอครับเนี่ย โอ้ย <coughs> คุณนะครับปลามันงามดีจัง เอาครับสิพามาเบิ่งมัน หกเดือนครับเนี่ย งามคักขนาดปีนี้ฝนมันดีครับ ฝนมันดีแท้ๆครับปีนี้ ทุกทุกปีนี้ฝนไปแต่โดนแล้วปีกายเนี่ยครับ แต่ว่าปีนี้ฝนมันดีครับเบิ่ง เบิ่งมันใหม่ครับมันหกเดือนครับว่ะ พามาเบิ่งต้นลำมันหกเดือน คุณครับ งามแล้วครับเก็บมังกรเด้อครับเด้อผู้ใดอยากได้ก็ มาจองกันได้เด้อครับเด้อปีหน้า แปลงนี้สิขุดออกเดือนมีนาครับเนี่ยแปลงเนี่ย ตัวครับลมพัดพายุมาอีกละฝนสิมาอีกละ ตัวครับเบิ้ง งามงาม มึงลำเลยครับเกล็ดมังกร เกล็ดมังกรนี่หัวมันดกดีครับหัวมันใหญ่สม่ำเสมอกันดีครับเนี่ย เกล็ดมังกรครับ หัวมันใหญ่สม่ำเสมอกันดี หัวหัวหัวมันสิบ่อัน น้อยไปครับมัน มันสิบ่แหลมครับเนี่ยเห็นบ่หัวมันสิสม่ำเสมอเบิดเลยนะครับ เบิ่งครับเนี่ยเบิ่ง หัวเห็นบ่ครับ มีแต่หัวใหญ่ๆ เบิ่งรถครับตัวอือ แต่หากบ่มีราคาครับบาทเจ็ดสิบห้าตังค์นึงครับ นี่ มันราคาบาทเจ็ดสิบห้าตังค์นึง เบิ่งรถครับเนี่ย เอ้ย บาทเจ็ดสิบห้าตังค์ สุดก่อนก็ได้ไปเก็บเที่ยวแล้วครับนี่ เที่ยวละสองตันสาม สองตันสี่ เที่ยวหนึงเที่ยวหนึงนะครับ รถปิกอัพอีเขียวแก่ครับ พุ่นละครับเบิ่งกองมันรถบ่ครับ เอ้ย กองมันน่ะทียิบเลย เบิ่งรถครับผัวเอ้ย เบิ่งกองมันทียิบเลยครับ มันได้หลายอยู่ ขุดไปสุดก้อนมันได้สิบสี่ตันกว่าครับ ล็อกขนาดล็อกนั้นก็สองไร่คือกันอะล็อกนี้ก็สองไร่คือกันครับเนี่ย ความกว้างมันหน่อยเด้อครับ แต่ว่าความยาวมันก็สิยาวอยู่สี่เซนนี่แหละครับเนี่ย ความยาวสี่เซนแต่ว่าความกว้างมันแค่ ยี่สิบ นี่แหละครับเนี่ย เขาเอิ้นยี่สิบอย่างล่ะ นี่ยี่สิบเมตรบ่ เออยี่สิบเมตรละเนี่ยถ้าสี่สิบเมตรมันจะเป็นเส้นหนึ่ง ครับเบิ่งกองมันพอครับ โอ้ มันมีแต่หัวใหญ่ๆเลย เบิ่งหัวเกล็ดมังกรครับหัวหัวมันสิดกเด้อครับเนี่ย เบิ่งหัว หัวมันสิดก ดกอีแท้ครับ เอาคลิปนี้เอาไว้สักนี้ก่อนนะครับเด้อ อย่าลืมกดติดตามให้ในให้น้ำด้วยนะครับเด้อ อ่า ขอบคุณครับที่กดติดตามให้ผมเด้อครับเด้อสงกรานต์รักเกษตรเด้อ